มาแล้วคู่โต๊ดบนแท้เน้นเน้นสองหางเด่นเลขนี้นะหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะสวัสดีไปยังพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนเนาะค่ะที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอนลันลาซ่อมผ้าพารวยค่ะวันนี้แม่มอนก็จะมีแนวทาง คู่โต๊ดบนนะคะซึ่งก็เป็นของแท้นะคะท่านผู้ชมนำมาเสนอนำมาแบ่งปันนำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะแล้วก็ดูแนวทางหลายท่านหลายอาจารย์นะคะท่านผู้ชม ที่แม่มอนยังบ่ได้นำมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องอาจอีเห็นจากช่องอื่นไปแล้วเนาะค่ะแต่ก็อาจอีจำบ่ได้ก็ คิดซะว่ามาทบทวนมาทวนความจำกับช่องแม่มอนเนาะค่ะ ดูแนวทางแรกกันเลยนะคะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็มีออกมาหลายใบมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าชุดนี้เป็นของแท้แล้วนะคะท่านผู้ชม ซึ่งค่ะแท้หรือปลอมก็ดูไว้เป็นแนวทางนะคะชุดนี้ให้มาที่ห้าแปดและห้าเก้านะคะ ค่ะห้าแปด ห้าเก้าก็ เป็นแนวทางเลขเด่นเลขดัง หลายยุคหลายสมัยนะคะท่านผู้ชมค่ะจะมาได้หรือยังสำหรับงวดนี้นะคะสำหรับห้าเก้าก็มาแล้วครั้งหนึ่งนะคะจะมาอีกไหมเราก็รอลุ้นกันค่ะ ต่อด้วยแนวทางชุดฝันเป็นจริงค่ะงวดนี้ก็จะเห็นมาสองใบนะคะท่านผู้ชมสำหรับใบแรกนะคะฝันเป็นจริงหนึ่งเมษายนหกห้านะคะชุดสามตัวห้าเก้าแปดค่ะสองตัวตัดได้ที่ห้าเก้า เก้าแปดและแปดห้านะคะแม่มอนมองว่าห้าเก้าและแปดห้าก็จะชนกับแนวทางคู่โต๊ดบนนะคะท่านผู้ชม และก็อีกใบหนึ่งนะคะหนึ่งเมษายนค่ะ สองห้าหกห้าให้ชุดสามตัวมาที่ห้าสองเก้านะคะสองตัวตัดห้าสอง สองเก้าและห้าเก้านะคะสำหรับสองเก้าก็จะชนกับแนวทางของเลขมหาเฮงนะคะท่านผู้ชม ห้าเก้าก็ชนกันที่คู่โต๊ดบนอีกนะคะ มาตามกันต่อที่แนวทางเลขเจาะสองตัวของแอดดาวบนฟ้านะคะดูชุดเต็มก่อนนะคะหนึ่งเมษายนหกห้าเด่นที่เก้าและศูนย์ค่ะเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าเจ็ด ศูนย์ศูนย์ ศู นย์หนึ่ง ศูนย์ห้า และ ศูนย์เจ็ด นะคะสำหรับชุดตัดนะคะเป็นลายมือเขียนนะคะเด่นตัวเดียวก็คือ เก้า นะคะ หนึ่ง เมษายน หกห้า ค่ะ ล่างตัวเดียวคือ เก้า นะคะ ชุดสองตัวให้ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด และ เก้าแปด นะคะ มาตามต่อกันที่แนวทางของแอดตีนะคะ ซึ่งเป็นศิษย์ของป้าม่วงนั่นเองนะคะท่านผู้ชม ซึ่งป้าม่วงก็พักไปแล้วนะคะ ให้เข้าที่ ศูนย์สาม นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาค่ะ แนวทางนี้ค่ะตามคำเรียกร้องของสมาชิกนะคะ แอดตีก็บอกว่ามั่นใจมากนะคะ แล้วก็ให้ป้าม่วงช่วยดูแล้วนะคะ แอดบอกว่าให้หาซื้อลอตเตอรี่ติดไว้นะคะท่านผู้ชม ขอให้ปังสามตัวและสองตัวค่ะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกห้านะคะ ให้ชุดสามตัวมาสี่หกแปดนะคะ สองตัวตัดที่หกแปด แปดแปด และหกสี่ค่ะ และก็มีเพิ่มมาอีกสองชุดนะคะ เป็นชุดสามตัวค่ะ ตามคำแนะนำของป้าม่วงนะคะ เพื่อว่าสมาชิกซื้อสองตัวหกแปดไม่ได้นั่นเองนะคะท่านผู้ชม หาเทียเฮาซื้อหาซื้อหกแปดบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ป้าม่วงก็แนะนำให้แอดตี้ให้ชุดสามตัวมาอีกเนาะค่ะ สองชุดนั่นก็คือ ศูนย์หกแปด และ หกหกแปด นะคะ สองตัวยังคงเดิมค่ะ มาตามกันต่อที่แนวทางจับมัดรวมมาครบบนกับของแอดนานะคะ และก็แอดละเด่นค่ะ จับชนกันได้ สอง ห้า แปด และ เก้า นะคะ แนวทางชุดสามตัวบนค่ะ งวดวันที่หนึ่งเมษายน หกห้า นะคะ ให้มาที่ สองห้าแปด สองห้าเก้า ห้าแปดเก้า และ สองแปดเก้า นะคะ มี ห้าแปดเก้า อีกแล้วนะคะท่านผู้ชม ซึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ห้าแปดเก้า ห้าเก้าแปด แม่มอนก็จัดไปหนักเติบอยู่เนาะค่ะ ยังบ่มาค่ะ งวดนี้คันมักก็เฮาก็ตามเพิ่นไปเนาะค่ะพี่น้อง คันบ่มักก็ผ่านค่ะ เรามาตามกันต่อที่แนวทางของแอดปัญญาค่ะท่านผู้ชม สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นที่รู้กันค่ะ ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะ แอดปัญญาให้เข้าที่ หกเจ็ด นะคะ แม่มอนบ่ได้มีใบเก่ามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เราไปดูงวดใหม่กันเลยนะคะ วันที่หนึ่งเดือนสี่ หกห้า นะคะ ชุดเด่นเจ็ดค่ะ วางล่างนะคะ ให้สองตัวมา เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ และ เจ็ดแปด นะคะ รองที่หกค่ะ วางบนนะคะ หกสาม หกห้า และหกเก้า นะคะ และชุดต่อมาค่ะ วิเคราะห์เจาะลึกเลขออกวันศุกร์เด้อครับนะคะ เขาก็เจาะมาให้ที่ แปดหก ศูนย์สี่ สองหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ห้าหก และ หกเก้า นะคะ เน้นที่ เจ็ดหนึ่ง ค่ะ เน้นมากๆคือ หกเก้า นะคะ มาต่อกันที่แนวทางเม็ดเดียวล่างของแอดเด็กชายธนิตนะคะ ท่านผู้ชม หวยรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งเมษายน หกห้า นะคะ วางล่างเม็ดเดียวเน้นๆที่ เก้าห้า ค่ะ ต่อกันที่แนวทางของไอ้ไข่ให้โชคนะคะ ท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งเมษายน สองห้าหกห้า ค่ะ ชุดสามตัวให้ สี่แปดเก้า นะคะ สองตัวตัดที่ แปดสี่ แปดเก้า และ เก้าสี่ นะคะ ชุดนี้ก็จะผิดจากฝันที่เป็นจริงไปแต้มเดียวนั่นก็คือให้ที่สี่นะคะ ท่านผู้ชม สำหรับชุดสองตัวล่างค่ะ ให้ หกห้า และ เจ็ดหนึ่ง นะคะ สี่แปดเก้า ก็จะมาชนกับแนวทางคนไทยบ้านอีกนะคะ ท่านผู้ชม สำหรับงวดวันที่หนึ่งเดือนสี่หกห้า แอดคนไทยบ้านนะคะ อันนี้เพิ่นก็บอกว่าแท้อยู่เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่างวดนี้ก็เห็นมาสองใบเนาะค่ะ แต่ว่าแม่มอนเอาใบนี้มาให้เบิ่งก่อนค่ะ เพราะว่ามันชนกับ เลขไอ้ไข่นะคะ ท่านผู้ชม ชุดสามตัวสี่เก้าแปดนะคะ และก็สี่ศูนย์สองนะคะ ชุดสองตัวตัด เก้าแปด ศูนย์สอง ศูนย์ห้า เก้าสี่ และ เจ็ดหนึ่ง นะคะ ค่ะ เราก็มารอลุ้นกันนะคะ ในวันที่หนึ่งเมษายน ก่อนสงกรานต์นี้นะคะ ชุดไหนจะเข้าเจ้าไหนจะมานะคะ สำหรับ สี่เก้าแปด และ ห้าเก้าแปด นะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง หากมีผิดพลาดประการใดแม่มอนก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ